อย่าประมาทแล้วกัน เพราะว่าบนเวทีนี้นะครับมันมันไม่มีของง่ายแน่ๆ
ถูกต้อง
โอเค ทางปารีสแซงต์แชร์แมงอาจอาจจะอาจจะชัดเจนมากกว่าแหละ กับโอกาสที่จะไปเป็นผู้ชนะ
อืม
แต่ยูเวนตุสก็พร้อมที่จะวัดหรือขอจังหวะที่ไม่กี่ครั้ง
ใช่ อืม
ภายในเกมมันจะสร้างความแตกต่างได้ ข้ามไปที่กลาสโกเซลติกกับ real madrid ครับแชมป์เก่าหน่อยนะครับ
อืม ครับ
กำลังมองว่าถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่เซลติกพอจะใช้เป็นแรงแรงขับได้ดีนะคือบรรยากาศนี่แหละ
อืม เล่นในบ้านอะเนาะ
เล่นในบ้าน
ใช่
คืออยากจะลงแล้วอ่ะเอออยากขอวัดหน่อยเซบีย่า
อา
Mancity ครับ
คูเลโลเปเตกีซีซั่นนี้เนี่ย
ไหวป่ะ
โอ้โหแบบ
เหมือนมีข่าวอยู่นะ
พวกเขาอาจจะอยากจะให้เกมนี้เป็นจุดเปลี่ยน
เป็นไปได้ครับ
เป็น turning point เพราะว่ามันเป็นช่วง
เป็นไปได้
สี่ เกมแรกของซีซั่นที่ฟอร์มไม่เอาไหนอะครับ
อ่ะไป matchday แรกครับนัดของ UEFA Champions League นะฮะอืม
ครับผม ไม่รู้จักครับพี่ยักษ์ <laughs> ถ้วยถ้วยอะไรครับ
<laughs> กำลัง
champions league
กำลังจะทักว่าช่วงนี้ทำไมคุณใส่เสื้อสีเดิมตลอดเลยนะเออผมรู้สึกแสบตามากตอนนี้
เออ อ่านำโชคครับเสื้อตัวนี้ คือตอนแรกใส่เจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วไม่ค่อยดี แต่ว่าพอใส่ไปใส่มามันก็เหมือนกับว่าเราต้องยืนหยัดกับกับอ่าเขาเรียกว่าไง
อืม
สิ่งที่เราคิดว่า เฮ้ย มันโชคไม่ดีหรือเปล่า แต่พอใส่ไปใส่มาตอนนี้ฟอร์มดีละอ่า
อืม กลับกลายเป็นว่านี่นี่เขาไปถึงเรื่องของแบบจุดเปลี่ยนสำคัญของ Manchester United นะ
ครับผม
รู้ไหมคืออะไร
คืออะไรฮะ
เจนนี่แบล็คพิงค์ครับ
เออ อันนี้จริงจริงจริงตั้งแต่เปิดตัวเสื้อพิงค์วีนงวีนอมนี่ชนะรวดเลยนะ
โอ้โห
เอ อ
ไม่รู้ไม่รู้มาเชื่อมโยงกันยังไง
ครับ แต่เป็นเรื่องจริงครับ
เออ
นำโชคเลยครับเจนนี่
แหมสวยด้วยนะครับอ้าว
ครับ ครับผม
มาว่าที่เรื่องของค่ำคืนนี้ครับ
ครับผม
UEFA Champions League Match Day วันนะฮะเอางี้ก่อน
อืม
อ่าปีแล้วคือแชมป์เก่าคือ real madrid นะฮะ
อ่า
เมื่อกี้เพิ่งอ่านมาว่าข้อมูลจาก เนลสันนะครับซึ่งซึ่งเป็นแบบสาย
อืม
ข้อมูลแบบจ๋าๆนะ
ครับ
เขาจะมีการวิเคราะห์ออกมาว่าตัวเต็งโอกาสที่เป็นแชมป์อะไรประมาณนั้นนะเต็งหนึ่งก็ยังเป็น
อืม อ่า
real madrid นะครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการประมวลทั้งหมดนะครับ
อืม อือฮึ
เต็งสองคือ Mancity
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เต็งสามลิเวอร์พูลครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อื
ลดหลั่นมาแบบ
ม อืม
เบียดมาก
ครับ
แล้วก็เต็งสี่เป็น บาเยิร์นมิวนิก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มันเป็นการคาดเดานะครับมันเป็นแค่แค่การการประมวลผลในในช่วงแรกเฉยๆ
ใช่ใช่ ใช่
นะครับ วันนี้เนี่ยคืนนี้เดี๋ยวนะผมไล่ดูนิดนึงแล้วกันเราเริ่มกันที่อ๋อปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับยูเวนตุสก่อน
อืม มันจะเอากลุ่ม อี เอฟ จี เอช มาเตะกันก่อน
ใช่ใช่ใช่กลุ่มกลุ่มอ่าครึ่งล่างใช่ไหมอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ครึ่งล่างมาเตะกันก่อน ใช่ครับ
ปารีสยูเว่นะฮะ สิ่งแรกที่นึกวาบขึ้นมานะนะ
อืม ครับพี่
พี่รู้สึกว่าเลโอเมสซี่ดูดูมีความสุขมากขึ้นกับการเล่นที่ปารีสแซงต์แชร์แมงกับซีซั่นนี้นะกับซีซั่นนี้ดู
อ่า อืม อ่ะก็ด้วยโค้ชใหม่
เออ
<clears throat> คริสตอฟ กาลติเย่เข้ามา
แล้วเข้ามาแบบเข้มมาก
เนาะ อืม
ดุดัน ไม่ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่ว่าคุณจะ ซูเปอร์สตาร์อีโก้จัดจากไหนก็ตามแต่คุณต้องอยู่ในระบบ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นหนึ่งใน เงื่อนไขที่เขาตอบรับ
อ่า
ถ้าปารีสมอบตรงนี้ให้ไม่ได้
ครับ
เขาก็จะไม่ไม่เข้ามาทำงานเอางี้ดีกว่า
ผลงานดีนะ กับกับผลงานในช่วง
อ่า
หก เกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง ห้า เกมเสมอหนึ่งนัด
อ่ามีหลุดเสมอนัดหนึ่งมีหลุดเสมอนัดหนึ่งแต่ไอ้นัดที่ชนะเนี่ย
ใช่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 
ไอ้แต่ละนัดนี่ก็แบบ ถล่มทลายนะ
เออ dominant win ก็คือชนะขาดหมดเลย
ใช่ ชนะขาดหมดเลย
อืม
ชนะแบบบางครั้งหลายๆคนคุยกันว่ามันคือคือไอ้เรื่องชนะเนี่ยตัดทิ้งไปก่อน
อืม
คุยกันว่า มันจะจบที่เท่าไหร่ครับหรือมันจะจบด้วยเลขคู่หรือเลขคี่ครับอะไรประมาณนั้น
อ่าโอ้โหไปขนาดนั้นเชียว
ไปขนาดนั้นเลย
ไปขนาดนั้นเชียว ก็ก็เป็นซีซั่นที่ผมว่าอย่างที่พี่ยักษ์บอก
เออ อือหือ
อ่ามัน มันมีความอยู่ตัวมากขึ้น อ่า ความเป็นซูเปอร์สตาร์ต่างๆ ที่มันจะก่อปัญหาวุ่นวายต่างๆ พอมันมีกาลติเย่เข้ามาแล้ว
อืม
เราก็ได้
อืม
ได้ทราบกันว่าเขาเป็นโค้ชที่ ค่อนข้างจะไม่ได้สนเรื่องพวกนี้
ใช่
เอาตัวทีมไว้ก่อน แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นทีมที่อุดมไปด้วยซูเปอร์สตาร์อยู่ดี
ถูกต้องถูกต้อง
นั่นหมายความว่าคืนนี้ที่จะเจอกับยูเวนตุส ก็ ก็คงจะคาดหวังกันได้สำหรับแฟนๆอย่างเรานะครับสำหรับเมสซี่
อือหือ
เอ็มบัปเป้ แล้วก็เนย์มาร์
มาแน่
กับ line up ที่มีโอกาสจะเล่นเป็นตัวจริง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตรงกลางล่ะครับเพราะเห็นเสริมเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ก็เบื้องต้นเรโตซานเชสจากลีใช่ครับ
อ่า เรโตซานเชส
กองกลาง
ใช่ไหมฮะ
เอ่อ โปรตุเกส
อ่าฮะ
แล้วก็อีกตัวที่มีข่าวกับแมนยูอยู่แวบหนึ่งก็คือวิตินยา
อ๋อ
อ่า จาก เอฟ ซี ปอร์โต แต่ว่าวิตินยามีอาการบาดเจ็บในเกมกับนองส์ แล้วก็เหมือนว่าเกมนี้ต้องรอทดสอบความฟิต แต่ถ้าเล่นไม่ได้เรโตซานเชสก็อาจจะยืนคู่กับทางมาโควาราติ
โอ้โหนี่ก็อยู่มาเป็นสิบปีแล้วนะ
ซึ่งก็ปึกอยู่แล้ว
เออเวราตินี่แบบกลายเป็นตัวเก่าไปแล้วนะครับ
อืมวาราติ สบายๆ ใช่ครับ ใช่
โอ้แต่กลางเปเชชุดนี้เยอะมากอ่ะ
อืม
อ่ามีลุยส์อีกใช่ไหม
ฟาเบียน รุยส์
ใช่
ที่อาจจะยังเร็วเกินไปในการเดบิวต์เกมนี้ เพิ่งจะย้ายเข้ามา
หรือ อะไรนะ โซแลโซแลเปิดตัวยัง
อ่า ยังไม่ยังไม่เห็นชัดนะ
ยังใช่ไหม แต่เห็นแบบข่าวข่าวมาแบบจ่อแล้วจ่ออีกแต่แต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะมัน
ยังยัง อ่า
มัน มันอยู่ในทีมชุดนี้ได้หรือยังแต่ก็อย่างอย่างที่แนทบอกครับ
อืม
ตัวเลือกเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
เยอะจนแบบเรา นึกภาพแทบไม่ออกว่าเอ้ยบางทีอาจลืมว่าเอ้ยคนนี้ยังอยู่อ่ะ
อืม
เออมันมันเต็มไปหมดอะนะครับ
ใช่
เรโตซานเชสเวราติอ่ะที่ที่คาดหวังว่าจะเป็นตัวหลักแน่ๆ
ครับ อืม
ในแดนกลางอะนะครับ
อืม
อ่าข้างหน้าก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็รอลุ้นครับสามประสานสามประสานที่ที่พร้อมจะลงเล่นอยู่แล้ว
ครับ อืม แต่ว่า เอ่อ ลงทะเบียนน่าจะเรียบร้อยไม่มีปัญหาสำหรับคาร์ลอสโซเล
ครับผมนะฮะ
เรียบร้อยเป็นนักเตะใหม่ของ เปแอสเช
อ่าฮะอ่าฮะ
เรียบร้อยครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าว่าการคัดสรรการเลือกใช้อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
แนวรับล่ะครับ
แนวรับ
ยังคงแบบเดิมๆไหมมากินยอสอะไรเงี้ยเหรอ
ก็ ใช่มาควินยอส เพรสเนล คิมเพมเบ้ ที่มีข่าวกับเชลซีแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ย้ายนะครับแล้วก็พี่ใหญ่อย่างเซร์คิโอ
อ๋อโอเคโอเคครับ อือฮึอือฮึ
รามอส ก็ยังคุมแดนหลังเหมือนเดิม
อืมอืมอืม
อืม อ่า ประตูก็เป็นจีโรมา
ครับ
ยืนเฝ้าเสา
คือหมายว่าเล่นเล่นหลังสามเหรอครับ
คาดว่ามีโอกาสจะเล่นหลังสาม อันนี้คือ
อ๋อโอเค
ดูดูจาก เอ่อ แหล่งข้อมูลต่างๆใช่ครับ
จาก line up ที่ขึ้นมามันก็น่าสนใจ
ใช่ใช่
มีรามอสมีมาคินยอสมี คิมเพมเบ้ใช่ไหมฮะอืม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 
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งก็ดูแล้วจะมีเจ้านอร์ดี้มูเคียเล่ด้วยนะ <clears throat> เอ่อตัว
วิงแบ็คขวา
วิงแบ็กฝั่งขวาที่เอามาจากอาเบไลป์ซิกด้วย
ใช่ เออนี่ก็นี่ก็ดีตัวนี้ก็ดี
นะครับ อืม แล้วก็ปิดท้ายด้วยศูนย์หน้าดาวรุ่งจากแรงส์ คนนี้ก็มีข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลเนี่ยจ่อแล้วจ่ออีกสุดท้ายไม่ได้ตัวมานะครับ
อืม อืม
สุดท้ายน่าจะเป็นยืมก่อนแล้วซื้อที่หลังก็คือฮูโก้เอกิติเก้
อ๋อ
อืม
นิวคาสเซิลแบบ โอ้ตัวนี้นี่มีข่าวเยอะมากนะ
น่า น่าจะเป็นทีเด็ดในซุ้มนั่งสำรอง ใช่ครับแต่ว่าโซเลที่พี่ยักษ์บอกก็คือมาเป็นคนสุดท้าย
อืม ใช่
ทีนี้ก็ไม่ทราบว่า เอ่อ ความพร้อมต่างๆจะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูใช่ครับ
ได้หรือยังนะครับอืม
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้มี เป็นเงื่อนไขที่ต้องต้องจับจ้องอะไรขนาดนั้น
ครับผม
เพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยมันก็ปึกอยู่แล้ว
ใช่
สำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ
ใช่ครับ
ด้วยวิธีการก็อย่างเราทราบกันคือคริสตอฟ กาติเย่เข้ามาเนี่ย
อืม
หนึ่งอย่างที่เราเห็นก็คือความรัดกุมในในเกมรับเนี่ยมันดูมันดูแน่นขึ้น
อืม
มันดูแน่นขึ้นแต่สิ่งที่เราเห็นให้มันเฉิดฉายเนี่ยเพราะข้างหน้าเนี่ย
อืม
มันอาจจะ แย่งแสงสปอตไลท์ไปเยอะอ่าเนย์มาร์เมสซี่เอ็มเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยนะครับแต่จริงแล้วเนี่ยพื้นฐานเนี่ยมันมาจากระเบียบวินัยในเกมรับมาก่อน
อ่า ครับ อืม
ซึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ ไม่ค่อย ใช้วิธีการแบบนี้ในโค้ชก่อนหน้านี้นะ
อืม อ่า
ส่วนใหญ่มันมักจะแบบ ความสามารถเฉพาะตัว
ใช
เอ่อเล่นอะไรมันเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขา
่
ยังไปไม่อ่ายังไปไม่ถึง จุดที่วางเป้าหมายเอาไว้
อืม
ใน champions ลีก
ใช่ครับ
ก็คือการเป็นแชมป์
ครับ
การเข้ามาเทคโอเวอร์ครั้งนี้เนี่ยเป้าหมายหลักคือ champions ลีกแน่ๆ
อืม
เพราะในลีกเอิงเนี่ยมัน มันอีกคลาสนึงไปแล้วอะเวลาปารีสแซงต์แชร์แมงลงเล่นอะใช่ไหมอันนี้เราต้องยอมรับกันตรงๆนะครับ
อืม อืม เอ่อ passion ต่างๆ แล้วก็รวมถึง เอิ่ม เขาเรียกว่าไง ความมุ่งมั่นหลักๆ ความท้าทายมันก็จะไปอยู่ที่
อืม อืม
UCL มากกว่า แล้วก็กลายเป็นทีมที่
ใช่
ยังคงไม่ได้แชมป์ UCL เคียงข้างไปกับ Manchester City
อืมหือ
สุดท้ายก็เป็น เขาเรียกว่าไง เป็น เอ่อ เรื่องราว เอ่อ เป็นประเด็น
ที่ถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆอ่านะ
ประเด็นเหมือนเดิมที่ต้องมาคุยกันต่อในปีนี้ว่า
อืมอืม
ทีมไหนจะได้แชมป์
บางทีการเลือกโค้ชที่ไม่ได้ คือคือรู้รู้จักธรรมชาติของลีกเอิงมา
อืม
ค่อนค่อนชีวิตอะนะฮะบางทีอาจจะอาจจะเป็นทางเลือกที่ที่โอเคก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่เกมนี้เนี่ยยูเวนตุส ยูเวนตุส
อืม
ก็ถือว่าเคี่ยวในระดับหนึ่ง
ครับ
กับเวทียุโรปนะครับ
อืม
ประสบการณ์เนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วมาร์ค อัลเลกรีก็ ก็เหมือนคนที่เกิดมาเพื่อเป็นกุนซือของยูเว่จริงๆอ่ะ ไปแล้วอ่ะกลับมา
เออ
ไม่ยอมไปคุมทีมไหนด้วยรออ่ะรอกลับมาก็กลับมาได้อีกทีหนึ่งนะฮะ
กับ อืม
ยูเว่ล่ะครับนะมันมี อะไรน่าสนใจบ้างดูซาน บราโฮวิชอ่าแน่ๆอืม
อ่าก็ยืนอยู่ตัวบนแน่ๆนะครับเอ่อรวมถึงผู้เล่นที่คอยสนับสนุนก็จะมีอังเคลดิมาเรีย
อืม
อ่าน่าจะมีโอกาสเจอทีมเก่า
โอเค
นะครับแล้วก็อาจจะมีตัวที่ย้ายมาใหม่จากแฟรงก์เฟิร์ตก็คือฟิลิปคอสติช
ฟิตแล้วเนาะดิมาเรีย อ๋อ
ตัว ริมเส้น เซอร์เบีย
ครับ
นะครับที่ ที่น่าจะมีโอกาสลงเล่นในเกมนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับปอป็อกบานะครับ
อืม เออเออเป็นไงครับ
ล่าสุดเนี่ยก็คืออาการที่หัวเข่าไม่ค่อยดีก็มีการไปผ่าตรงผ่าตัด อะไรซึ่งก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ทีนี้พักเนี่ย คาดว่าน่าจะประมาณสองเดือนทีนี้สองเดือนจากตรงนี้ก็น่าจะเฉียดฉิวหรือเหลื่อมๆกับการไปบอลโลก
โอ้ เฉียดฉิวมากครับ ใช่เฉียดฉิวมากครับ
อืม
ต้องรอดูการพักฟื้นน่ะว่าว่าจะกลับมาได้ทันหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าก็สามารถตีไปได้เลยว่าป็อกบากับครึ่งซีซั่นแรกกับยูเวนตุสก็คือไม่น่าจะไม่น่าจะเกี่ยวกัน
พักไปเลยใช่ คืออย่างเร็วที่สุดก็คือจะได้เห็นเขาลงเล่นฟุตบอลในสีเสื้อของทีมชาติฝรั่งเศส
อ่าไปบอลโลก
ถ้าได้ไปฟุตบอลโลกนะ
ใช่ครับ
อ่าถ้าได้ไปฟุตบอลโลกนะครับ
ใช่นะครับส่วนอื่นๆก็จะมีเอ่อเบรเมอร์นะครับเป็นกองหลังบราซิเลียนที่ดึงมาจากโตริโน่
อืม อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็เอ่อมี ยืมอาคาดิอุสมิลิกนะครับมาจากโอลิมปิกมักเซย
อ๋อ โอเค
<coughs> นะครับมีออปชั่นซื้อขาดแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเรนโดปาเรเดส รายนี้ก็สลับมาจากเปเชเอง
อ้าว เจอทีมเก่าเอง
เจอทีมเก่าเลย
เออเออเออใช่ใช่
นะครับแล้วก็แล้วก็ผมว่ากลายเป็นว่าที่เจอทีมเก่าวันนี้ก็มีฝ้าของปาเรเดสกับอังเคิลดิมาเรีย
อืมอืมอืม
ที่มีโอกาสลงเล่นเจอเปเชเองแล้วก็อื่นๆก็จะเป็นมาเนโอโลคาเตลี่นะครับแล้วก็รวมถึงเวสเซนแมคเคนนี่
อื
ที่ฟอร์มก็อาจจะโดนวิจารณ์บ้าง
ม อืมอืม
ในมุมของแฟนยูเว่นะครับแต่วันนี้ก็มารอดูว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ อย่างน้อยก็มีแบบ
<coughs>
เป็นกองกลางแบบจอมขยันน่ะนะฮะอ่ามีพลังงานเหลือล้นแน่ๆนะครับ
ครับผม ใช่แล้ววันนี้ประตูอย่างวอเชคเชสนี่ก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ประตูก็อาจจะส่งสุดหล่ออย่างมาเทียเปริน
อ้าว โอ้ยังอยู่เลยเนี่ย
เฝ้าเสาอ่า <laughs> มือสองมือสอง
เออมือสองตลอดกาลนะฮะมาเตียเปรินนะฮะ
ครับ ครับผม ครับผม
ดูทรงแล้วก็ การเล่นในในบ้านตัวเองนะนะเอ่อปารีสแซงต์แชร์แมงก็ดู
อืม
อาจจะเรียกว่ามันมีเราเห็นภาพชัดมากกว่ากับกับ ความ Impact ในในแนวรุกของพวกเขาอะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มันเป็นปีที่ ก็อย่างที่บอกอะพอพอมันเล่นด้วยด้วย ความอิสระมันมีความมีความสุขในการลงเล่นอะไรประมาณนี้นะฮะ เซนส์ลูกหนังของสามคนนี้มันมันมันเท่าเทียมกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
นะโอ้โหมีบางเกมที่แบบอะไรนะ แปดไปแปดวิใช่ไหมแปดวินาที
เออ เออจำได้
<laughs>
คือเล่นในลีกเออมันกลายเป็นอะไรที่
เออ
สบายไปแล้วอะ
แต่แต่แต่ก็แต่ก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่า อย่าประมาทแล้วกัน เพราะว่าพอมันยกระดับขึ้นมาอยู่ในเวที champions league
อืม
ความเขี้ยวของคู่แข่งเนี่ย
ใช
ต่อให้ยูเว่ความพร้อมโกมือหนึ่งอาจจะไม่เล่นหรืออะไรก็ตามแต่
่ อืม
บนเวทีนี้นะครับมันมันไม่มีของง่ายแน่ๆเอาแค่แบบขนาดปีที่แล้วนะอย่าง
ถูกต้อง
real madrid แชมป์เก่าเนี่ยที่เป็นแชมป์เนี่ยในในปีที่แล้วเนี่ย
อืม
รอบแบ่งกลุ่มยังเคยแพ้แบบทีมอย่าง
เชอริฟ
เชอริฟอ่ะ
อืม นายอำเภอ
ใช่ไหม เออมันมันเกิดขึ้นได้ครับ
กับ
เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้ามุมมองพี่นะ
อืม
โอเคทางปารีสแซงต์แชร์แมงอาจอาจจะอาจจะชัดเจนมากกว่าแหละกับโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะแต่ยูเวนตุสก็พร้อมอ่ะพร้อมที่จะวัดหรือขอจังหวะที่ไม่กี่ครั้ง
อืม ใช่ อืม
ภายในเกมมันจะสร้างความแตกต่างได้
ในลีกซีซั่นนี้ยูเว่ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็หนักเสมอไปทั้งสามเกม
อืม ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ถ้าวันนี้เปเช่ชนะยูเว่ก็ เอ่อ น่าจะเป็นเกมแรกที่พวกเขาแพ้ในซีซั่นนี้ <coughs> รวมทุกรายการนะครับ
อืมอืมอืมถูกต้องถูกต้อง ก็นัดนัดคิดว่าไงคู่นี้
แต่ก็ยังมองว่าเปเช่ดูดีกว่าอยู่ดี เพราะว่ายูเวนตุสยังขาดทีเด็ดอยู่หลายคนตัวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาก็อาจจะต้องลงเล่น
อืมหือ
เอ่อ ไปเลย ซึ่งก็ต้องตั้งคำถามในเรื่องของการจูนทีม แล้วก็พักหลังเหมือนกับฝ้าของมาร์คซาโรกีก็โดนวิจารณ์เยอะเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นด้วย
อืม
ถ้าพูดถึงการเล่นในบ้านแล้วก็ใช้คำว่าความหมายมั่นปั้นมือที่จะต้องเริ่มให้ดีกับทัวร์นาเมนต์ที่ผมเชื่อว่านาเซอร์อัลคาเลฟีก็คาดหวังในตัวของ
อืม
เอ่อ คริสตอฟ เกาติเย่อยู่
ครับ
ก็ยังเชื่อว่าเปเช่น่าจะชนะได้
อืมอ่ะแต่อาจจะไม่ง่ายนัก
ครับ อืม แต่คิดว่าน่าจะสามคะแนน
<laughs> โอเคอาว
ครั้บผม
ข้ามไปที่กลาสโกเซลติกกับ real madrid ครับอ่าแชมป์เก่าหน่อยนะครับโอ้โหเซลติกเหรอเซลติกอืม
อืม แต่ว่าล่าสุดถ้าจำได้เนี่ยในโอเฟิร์มดาร์บี้
อืมเป็นยังไงครับ ครับ
ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถเอาชนะ
อืม
Glasgow Rangers ไปได้
ครับผม
ก็ตามมาตรฐานนะพี่ยักษ์นะ
ตามมาตรฐานนะตามมาตรฐานไม่ได้ไม่ได้นี่เพราะว่ายุคหลังเซลติกก็ดูเหนือกว่าอยู่ดี
อืม ใช่ครับ
นะครับ
นะครับก็ในส่วนของฟอร์มในลีกตอนนี้ก็โอ้โหพ่อแก้วแม่แก้วย้ายลีกเถอะ
อืม
หกนัดชนะรวดยิง
<laughs>
ยี่สิบห้า เสียหนึ่ง
เฮ้ยเออมันเป็นคำถามคลาสสิกเหมือนกันนะ
อืม
กับกับทุกคนที่โตมากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอะไรเงี้ยนะว่าถ้าถ้าเซลติกกับเรนเจอร์ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะจะเป็นไปได้ไหมหรือถ้ามันมันเป็นเป็นไปได้แล้วเนี่ยทั้งสองทีมมันจะอยู่ในเกรดประมาณไหนอะไรประมาณนี้เนี่ยเออ
ครับ อืม อืม ก็น่าสนุก ผมคิดว่า
เออ
เอ่อ Glasgow Celtic อาจจะได้ไปลุ้นฟุตบอลยุโรปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่แน่
อืม
เพราะว่าพี่ยักษ์เอาจริงๆคือเขาเรียกว่าไงมาตรฐานของลีกมันต่างกันมากพอสมควร
ถูก ปัจจัยมันเยอะมากครับ
ใช่ใช่
แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเกิดสองทีมนั้นย้ายมาจริงอะลีกสกอตแลนด์อาจจะ อาจจะหมดเขาเรียกไอ้ มูลค่าแรงดึงดูดของผู้คนน่ะ
ผมฝากการบ้านนะครับ ฟุตบอลฟุตบอลลิสต้า
เออ
<laughs> หัวข้อนี้น่าสนใจ
<laughs> เออเออเออ ถ้าเซลติกเรนเจอร์ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก
<laughs> อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็น่าก็น่าสนใจนะฮะ
ใช่ใช่
แต่เกมนี้เนี่ย ตัวที่ที่เราจะ พอคาดหวังได้สำหรับเซลติก มีใครอ่ะแกนหลักก็นักเตะฝั่งของของญี่ปุ่นเหรอ
อืมมีมีเข้ามาใหม่คนนึงคือไดเซนไมดะนะครับเป็นศูนย์หน้าจากมารินอสอดีตทีมเก่าของอุ้มธีราทร
เออเออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ที่ดึงมาใหม่คือแคมเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์สนี่ดึงมาจากสเปอร์
กองหลังอ่ะ
นะครับ อ่าเป็นกองหลังใช่แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมไปโชคดีมากเลยผมใช้ในเกมฟีฟ่าพอดี
ใช่ครับ อืมอืม
เอ่อเป็นแบ็กซ้ายชาวอาร์เจนไตน์ชื่ออเล็กซานโดรเบอร์นาเบ
อืม เบอร์นาเบ
อ่าผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกไหมนะ อันนี้ต้องต้องรอรอ recheck เรื่อง
<laughs>
pronunciation อีกทีหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอเล็กซานโดรเบอร์นาเบ อันนี้ดึงมาจากลานุส
ดีเหรอ
คือในเกมนะ แต่ในของจริงผมยังไม่ได้เห็นว่าผมไม่ได้ดูลีกอาร์เจนตินอยู่แล้ว
อ่า <laughs> โอเค เออเออ
เขาจะเป็นฟูลแบ็กตัวเล็กๆจอมบุก
อ่าตามตามสมัยนิยมอ่ะนะ
อ่า ตามสมัยตามสมัยตัวเล็กๆคล่องๆเติมเกมดีๆ
แบ็คมันต้องอ่าแบ็คมันต้องคล่องมันต้องแบบปราดเปรียวขึ้นสุดลงสุดพลังงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีนี่ครับ อดีตตัวของฮัตเดอร์สฟิลด์อารอนมุย
อ๋อโอเค
อ่าก็ย้ายกลับมาจากลีกจีนเซี่ยงไฮ้พอร์ต
อือหืออือหือ
อ่านะครับ ก็นี่คือหลักๆตัวของเอ่อกลาสโกเซลติก
โอเค
แต่ถ้าผู้เล่นรายอื่นก็คงจะไม่ได้คุ้นชื่อกันเท่าไหร่
อืม
คาลัมแม็กเกรเกอร์ยืนมิดฟิลด์แล้วก็ประตูก็จะเป็นโจฮาร์ต
โอ้โหยังอยู่นะโจฮาร์ด <laughs> เออเออ
ไปอยู่ทางโน้น ดีกว่า นะครับ อืม
แชมป์เก่าแล้วครับอันเชลติอันเชลติก็ จริงๆเป็นเป็นทีมที่ดู มีความพร้อมที่สุดทีมหนึ่งของลีกของสเปนนะหมายถึงว่าเรื่องของ
อ่าใช่ใช่ใช่
สถานะทางการเงินน่ะ
ครับ
คือโอ้เราเห็นข่าวเยอะแยะมากมาย
อืม
บาร์เซโลนานี่ก็กว่าจะลงทะเบียนกันได้ ไม่รู้ไปกี่คันโยกแล้วนะฮะเช่นเดียวกับอีกหลายๆทีมนะ
ครับ
บาเลนเซียเซบีย่าบียาร์เรอัลอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ก็มีปัญหา คล้ายๆกันแต่เรอัลมาดริดนี่คือเหมือนอยู่อีกอีกระดับนึงอะกับการกับการบริหารจัดการแล้วก็
อ่า อืม
ปีแล้วก็ ผลงานชัดเจนครับกับเกียรติยศทั้งแชมป์ลาลิก้าของสเปนแล้วก็แชมป์ยูฟ่า
แชมเปี้ยนส์ลีกใช่แล้วก็ตอนนี้จ่าฝูงด้วย
champions ลีกใช่ไหมฮะอันเช่ก็ สบายเลย
เออสิบสองแต้มเต็ม
แล้วการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นกยกเว้นอ่าได้ชวามินี่เข้ามา
<coughs> อ่า ครับ
ปล่อย กาเซมิโร่ออกไป
ครับ
นะฮะซึ่งก็ตำแหน่งต่อตำแหน่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มันเป็นเป็นสิ่งที่อันเชลตินั้นพยายาม พยายามปรับเปลี่ยนในแดนกลางอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่ากาเซมิโร่โทนี่โครสลูก้าโมดริชเนี่ยโอ้โหมันเล่นกันมาแบบ เกือบสิบปีแล้วอ่ะใช่ไหมฮะมันก็ถึงถึงจุดที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันบ้างแต่เขาก็มีเซตของเขาแล้วใช่ไหมมีชัวมินี่มีอ่าอะไรนะ
ใช่ อืม ครับ อืม
กามาวินก้านะบันเบเด้อะไรเงี้ยเออ
อา ใช่ อืมก็เป็นสามมิดฟิลด์ gen ใหม่ที่เขาตั้งใจจะปั้น
ใช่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 
เอ่อส่วนโครสกับโมดริชก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่
ยังคอย ยังคอยประคองทีมอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ยังอยู่ประคับประคองกันไปนะครับ
อืม ใช่ครับ
ข้างหน้าก็คงเหมือนเดิมเบนเซม่า วินิซิอุสใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
อืม วินิซิอุสเหมือนได้พาสปอร์ตของสเปนแล้วนะ
อ่า
อ่าเพิ่งเป็นเป็นข่าวมามาเมื่อวานเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ทำให้ ลดทอน นักเตะนอกนอกสหภาพยุโรปออกไป
อืม กลายเป็น Spanish ไป
ใช่ก็ก็เพิ่มมาตรงนี้มาก็สบายไปนะฮะ
ครับ อืม
ที่เหลือก็คงเดิมๆนะอาราบาหลักๆแนวรับ
อืม รูดิเกอร์ มิลิเตา
เออ
ดานี่ กาบาคาว
โอ้โห
อ่า ประตูก็กูตัวส
ชื่อชั้นนี่ดูแบบ
อืม
มันมันเห็นภาพชัดนะ <laughs> กับกับเซลติกอะ
ครับ
กำลังมองว่าถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่เซลติกพอจะ พอจะใช้ใช้เป็นแรงแรงขับได้ดีนะคือบรรยากาศนี่แหละ
อืม เล่นในบ้านนะเนาะ
เล่นในบ้าน เล่นในบ้าน
อืม
แล้วสนามเซลติกมันก็แบบขึ้นชื่อเหมือนกันครับกับการแบบคืออย่าลืมนะเขาเคยเจอถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเจอกับ บาร์เซโลนา
อืม
แล้วแล้วทำได้ดีด้วย
อืม
เออแล้วทำได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเกมนี้เนี่ยโอเค บนหน้าสื่อข้อมูลศักยภาพนักเตะ หรือโค้ชเองก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฝั่งมาดริดมันดูเหนือกว่าอยู่แล้ว
เออ อืม
เพียงแต่เกมฟุตบอลบางครั้งปัจจัยที่มันเกิดขึ้น ระหว่างเกมจริงๆนะครับมันอาจจะมันอาจจะแปรเปลี่ยนได้
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าให้เลือกก็ต้อง มาดริดอยู่ดีอ่ะเออก็ต้อง real madrid อยู่ดีนะครับ
ก็ต้อง real madrid ก็ต้อง real madrid แต่ก็คาดหวังว่าฟอร์มที่ดีของพวกเขาสำหรับเซลติกในโอเฟิร์มดาร์บี้ก็อาจจะมาต่อยอดในเกมนี้ได้
อืมอืม
แน่นอนว่าสปอตไลท์นะครับ เอิ่ม การถ่ายทอดสดต่างๆข่าว
อือหือ
เอิ่ม หรือว่าในเรื่องของประเด็นต่างๆเนี่ย คือเซลติก เกมนี้จะถูกจับจ้องมากกว่าโอเฟิร์ม
อ่าแน่นอน
ถ้า ถ้าพวกเขาจะทำอะไรก็ตามเพื่อให้มันเป็น เอ่อข่าวบนหน้าสื่อ
สร้าง Impact ได้ใช่ไหมอ่า
มันต้องเกมนี้นะครับก็ก็
อืมอืม
เอ่อ ถ้าใครชอบทีมรองก็ เซลติกอาจจะเป็นทางเลือกของคุณในค่ำคืนนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้นะตอนนี้
อืม
ตั้งแต่เซลติกคือแบบ อ่าเขาเรียกอะไร <laughs> กระกระหือเออ
กระเฮี้ยนกระหือรือ เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> คืออยากจะลงแล้วอ่ะเอออยากขอวัดหน่อย
อ่า ขอวัดหน่อย วันนี้ก็ลองมาวัดดู
เออเจอกับแชมป์เก่าหน่อยนะนะ
ครับผม
มันเป็นแบบถ้าเกิดทำได้นะมันคือ ความภาคภูมิใจส่วนตัวที่ที่คุณสามารถแบบ สร้าง สร้างความยากลำบากให้กับ real madrid ได้อะไรประมาณนี้
ใช่ ครับ
นะครับใจนะฮะใจได้แน่ๆแต่บางครั้งก็นั่นแหละเวทีระดับสูงนะใจอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอไง
อืม ใจอย่างเดียวไม่พอ แต่ก็ไม่แน่
จริง
เชอริฟยังชนะ real madrid ได้เลยครับ
<laughs> เออเออใช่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 
อะไรก็เกิดขึ้นได้
คือถ้าเรามองมุมนี้นะ มันเหมือนกับว่า พูดตรงๆก็คือทีมระดับ real madrid เนี่ย
อืม
รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันคือแบบแค่ แค่เออแค่การลงไปเพื่อสร้างความคุ้นชิน
ลองทีมเออ สร้างความคุ้นชินลองทีม
อ่า
นักเตะดาวซัลโวก็เก็บสถิติไป
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นคือสุดท้ายอ่ะ
ถ้าคุณจะลุ้นดาวซัลโว champions league อี อีรอบที่คุณต้องตุนประตูก็คือรอบนี้แหละอ่า
ถูกต้องถูกต้องคือสุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่ามาดริดยังไงก็พาตัวเองผ่านเข้ารอบแน่แต่บางทีมันอาจจะมีแบบเกมที่มันสะดุดบ้าง
ถูกต้อง สะดุดบ้าง
ซึ่งมันเป็นไปได้
อ่าเกิดขึ้นได้ครับเกิดขึ้นได้
อย่างซีซั่นที่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้ว
เกิดขึ้นได้
แต่ถ้านั่นแหละสรุปสุดท้ายคือถ้า ถ้ามันต้องต้องมองถึงความน่าจะเป็นของเกมนี้มาดริดก็ยังได้เปรียบอยู่
ก็ต้องเรอัลมาดริด ใช่ครับใช่ครับครับ
ถูกถูกถูก อ่ะอีกคู่ครับของคืนนี้นะฮะ
อืม
เซบีย่า Mancity ครับ
ผมว่าไปดู คูเลโลเปเตกีซีซั่นนี้เนี่ยโอ้โหแบบ
ไหวป่ะ เหมือนมีข่าวอยู่นะ
มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเซบีย่าเหมือนกันแต่สี่เกมแรกไม่ชนะใคร
อืม อืม อือหือ
แพ้ไปสามเกมมีแต้มเดียว
โอ้โห
ใช่คือตอนนี้แต้มของเซบีย่าถ้าวัดแค่แต้มก็คือบวย
เหรอ
แต่แค่ประตูได้เสียเนี่ยมันดีกว่าเอลเช่เกตาเฟ่ <coughs> ที่อันนั้นโดนยิงเยอะ อันดับก็เลยต่ำกว่า
โอ้โหนี่เท่ากับว่าสี่นัดแรกยังไม่ชนะเลย
ยังไม่ชนะใครเลย
โอ้
ยังไม่ชนะใครเลยสำหรับเซบีย่า
ผิดวิสัยมากครับ
เอ่อบุกแพ้โอซาซูน่าบุกแพ้อูเดลเมเรีย
อืม อือหือ
อ่าเอ่อเสมอบายาโดลิดแพ้บาซ่า
โอ้โห
อืม ฟอร์มโดยรวมก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่จริงๆเนี่ย ตัวที่ดึงเข้ามาก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แย่นะครับคือลุคเตยองศูนย์หน้าจากบาซ่าก็ได้กลับมาละ
อือหือ ครับ
จากการยืมตัวที่บาซ่าอเล็กซ์เตเลส
อืม
แบ็กซ้ายสำรองของ Manchester United ก็ยืมตัวมานี่
อ๋อ อ่าฮะ
นะครับอีสโก้อาราคอน
อ๋อเหรออิสโก้มาอยู่นี่เหรออ๋อ
<coughs> อ่า ตอนแรกก็ฟรีเอเย่นอยู่นานจนหลายทีมในพรีเมียร์ลีกก็เฮ้ย
ครับ
แฟนบอลก็ทำไมไม่เอาอีสโก้ลองดูไหมสรุปก็คือย้ายไปอยู่กับทางเซบีย่า
อืมอืม ครับ
อันนันยานาไซนะครับที่
อ๋อ
ที่ตอนแรกผมก็ยังคิดถ้าคือถ้าไม่ได้ตามข่าวฟากลาลิก้าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยยังอยู่ที่เรอัลโซเซดาดหรือเปล่าสุดท้ายเข้ามาตรงนี้แล้วตองกีเนียนซูซึ่งเป็นเซนเตอร์ของบาเยิร์นมิวนิกก็โยกมาตรงนี้เหมือนกันอีกคนที่น่าสนใจที่ยืมมาวันสุดท้ายก็คือศูนย์หน้าเดนมาร์กที่ผมชอบมากแล้วก็ในยูโรก็ยิงด้วยแคสเปอร์โดเบิร์ก
บาเยิร์น อ๋อ คาสเปอร์ โอเค
ตัวเนี่ยมันก็ดีพี่ยักษ์
ไม่ขี้เหร่นะเออเออเออ
มันดีทีเดียวเลยนะ
หรือว่ามันมันเปลี่ยนเยอะจนจนมันต้องจูนกัน
อ่า อืมเป็นไปได้เพราะว่าคือด้วยตัวตัวผู้เล่นที่เราไล่เรียงชื่อมาทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นนักเตะหมุนเวียนของโลเปเตกีมากกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าดูจากตัวหลักๆที่อาจจะพร้อมลงเล่นเนี่ยอย่างมิดฟิลด์ก็ราคิติชยืนพื้นไป
อืม
เฟร์นันโดนะครับแล้วก็ทาง ควนจอแดน ผมอ่านชื่อผิดถูกขออภัยนะฮะอ่านั่นก็เป็นนักเตะที่เล่นอยู่กับเซบีย่าอยู่แล้วเซนเตอร์เนเนียนซูก็จะมายืนคู่
โอเค
กับคาริมเรคิช อืมนะครับ
เนียงซูก็เข้ามาแทนที่ของชูสกูเด้
เนี่ย ใช่ครับที่ที่ย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่า
อืม โอเคครับ
ส่วนด้านบนเนี่ยปาปูโกเมสเอริกลาเมล่าแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็คาดว่าน่าจะเป็นยูเซฟเอเนสรี
อืม นั่นหมายว่านักเตะใหม่ยังไม่ได้เข้ามาแบบสอดแทรกอยู่ในชุดตัวจริง
อาจจะมีชื่อแต่ว่าก็ต้องดูว่าโลเปเตกีจะจัดอย่างไรผมมองว่า
เต็มที่ อืม
พวกเขาอาจจะอยากจะให้เกมนี้เป็นจุดเปลี่ยน
เป็นไปได้ครับ
เป็น turning point เพราะว่า
เป็นไปได้
มันเป็นช่วงสี่เกมแรกของซีซั่นที่ ฟอร์มไม่เอาไหนอะครับพูดตรงๆ
คือพูดตรงๆถ้าแพ้คาบ้านนะ
อืม อืม
กระแสมันมาอีกแน่นอน
ใช่แล้วเก้าอี้มันจะร้อนขึ้นนะ
กระแสมาอีกแน่นอนต่อให้ ต่อให้คุณเจอกับ Mancity ก็ตามนะ เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาคือมันแย่เออมันแย่มากนะเออ
มันไม่ดี มันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดี
เพราะฉะนั้นเออคือถ้าทำได้มันก็อาจจะแบบเออเป็น turning point ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
จุดพลิกผันได้นะจุดเปลี่ยนได้เลยนะครับ
ครับ ใช่
Mancity ล่ะครับ
อืม
เป๊ปจะยังไงจะ เป๊ปก็เป็นอีกคนนะที่แบบเอ๊ะ
เป๊ปคือเป๊ปครับ คาดการณ์เสร็จเล่นตัวจริง
<laughs>
ถ้าทายถูกทั้ง สิบเอ็ด คน ผมผมผมใช้คำว่า
เออ
เราลองมาเล่นเกมกันดูกับชาว Main Stand กันนะให้ทุกคนลองคาดการณ์
อืมเออลองนะลองลอง
สิบเอ็ดตัวจริงของ Mancity แล้วถ้าเกมไหนนะ คุณสามารถคาดการณ์ได้ถูกหมดทั้ง สิบเอ็ด คน
อืม
มีรางวัล เลี้ยงเลี้ยงปิ้งย่าง
เนี่ย
ขนาดใหญ่ เกาหลี
<laughs> อันเนี้ยอ่ะลองลองเกมนี้ก็ได้อ่ะ
<laughs>
อืม
เดี๋ยวลองสิ ให้พี่ยักษ์ทาย แต่ไม่แน่อาจจะถูกก็ได้นะ
เอเดสันอ่ะก็ต้องลงแหละอืมนะ
อ่าโกโกอ่ะแบ็คขวา
อ่ะโกอ่ะ
แบ็คขวา
คลาวอลเกอร์ครับ
อืม ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายก็ต้องซินอ่าไม่ใช่สิอ่า
คันเซโล
กาเซโลอ่ากาเซโลใช่ไหม
อืม ทีนี้เซนเตอร์น่าสนใจเซนเตอร์น่าสนใจ
เซนเตอร์เนี่ยยาก เซนเตอร์เนี่ยยากคือช่วงหลังเนี่ยใช้สโตนกับดีอาร์ส
อืม
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นดีอาร์สกับ
อืม
อาเก้
อ่าแต่มีตัวละครใหม่เข้ามานะ
อ่าใช่ไหม
คือมานูเอลอาคานจี
อาการจี้ อ่า
อืม
โอเค
จะวาง
เล่นเล่นได้ไหมอ่ะ เล่นได้
คือ คือยังไงดูความฟิตก็เล่นเกมนี้ได้อยู่แล้ว
ต้องต้องลงได้อยู่แล้วนะ อืมต้องลงได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่พี่รู้สึกว่าสโตนกับดีอาร์สต้องมีใครสักคนที่ที่จะพักอ่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้น้องเอกนี่แหละจะได้ลงตัวจริง
อืม อ่ะ เป็นไปได้เป็นไปได้
<laughs> ถ้าให้เลือกถ้าให้เลือกจะเป็นดีอาร์ส
อืม
กับอาเก้
อ่า แล้วแบ็กซ้ายก็ยังเป็นคันเซโลขวาก็ยังเป็นวอลเกอร์
เออ กาซาโลแบ็คขวาเป็นวอลเกอร์
อ่า แต่ว่าเว็บ เว็บ เอ่อ เว็บที่คาดการณ์ตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับ เขาให้อาคันยี่คู่กับดิอาส
เหรอเอาคันยี่เลยเหรอ
ฟูลแบ็กก็จะเป็นอาเก้กับ เอ่อ ทางคันเซโล ในนี้ก็สุดแล้วแต่จะเดา เพราะคงไม่มีใครเดาถูกหรอก
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้เพราะช่วงหลังเนี่ยกำลังคิดว่าเอ๊ะวอลเกอร์มันก็ดูดูเล่นมาแบบหลายนัดติดติดกัน
อ่า ใช่ใช่
ซึ่ง กาเซโลเนี่ยมันโยกได้หมดอยู่แล้ว
อืม
ไฮบริดจ์ขวาซ้ายได้หมด
ใช่ครับใช่
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
ครับ มันมิดฟิลด์อยาก
มิดฟิลด์เนี่ยที่ใช้อยู่เรื่อยๆคือโรดรี้กุนโดกัน
อืม
เดบรอย
อืม
ใช่ไหมฮะ คือช่วงหลังนะเป็นเป็นชุดนี้แล้วข้างบนก็จะเป็นซินวาเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ทางตัวรุกทางด้านขวา
อืม
แล้วมีฟิลโฟเดนแล้วก็เอริงบาฮาลัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นี่คือชุดที่ที่เล่นมาแบบอ่ะช่วงหลังๆในเกมพรีเมียร์ลีกแต่มันก็นั่นแหละมันก็พอมันเข้าสู่ช่วงของการเล่น midweek อ่ะคือหลังจากนี้เนี่ย midweek กลางสัปดาห์มีทุกทุกสัปดาห์นะครับ
อืม
จนถึงฟุตบอลโลกอ่ะ
อืม
ยกเว้นไอ้ช่วงพักเบรกทีมชาตินะ คือถ้าไม่เป็นบอลยุโรปก็ต้องเป็นเป็นบอลลีกอ่ะเออใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้อง เดาใจอ่ะ ซึ่งก็ยากอีกว่าว่าเป๊ปจะมีการหมุนเวียนไหม
อืม
อ่าใช่ไหมมันยังมีใครล่ะมี ฟิลิปเนี่ย เราก็ยังไม่เคยเห็นเลย <laughs> แบบเล่นจริงจังอะนะเขาเป็นฟิลิปหรือซินวาจะถอยมาเล่นตรงกลางไหมเพราะมีอยู่เกมนึงที่พักเอาคิวเดบรอยสำรองก็มี
อืม อืม อืม
เพราะข้างบนเนี่ยเขายังมีริยามาเรสอยู่
ครับ
ยังมีแจ็คเกอริชอยู่
อืม
แต่ที่แน่เอริกบาฮาแลนด์ลงแน่ครับ
ครับ
ลงแน่ถ้าให้เลือกก็ โรดี้ครับ เดบรอยครับ เบรนโดซินวา ตรงกลางนะ และข้างบนเนี่ย ริยาด มาเรส ฮาแลนด์ ฟิลโฟเดน
ทางนักวิเคราะห์เนี่ยเขาให้อัลวาเรส
อ่า
ฮาแลนด์ แล้วก็โฟเดน
เอออูเรนวาเรสเอออาร์วาเรส
อืม
เออตัวนี้ก็ยิงนะยิงเรื่อยๆยิงโคตร
ยิงคมมากเลยนะตัวเนี้ยเออ
พี่ว่าโชคดีด้วยที่ที่ทุกคนไปจับจ้องที่เออริงบาฮาแลนด์นะ
หาพื้นที่ดียิงคม
เออ อัลวาเรสนี่คือแบบ ของดีเลยอ่ะ
เพชรเม็ดงามจากละติน
อืมอืม
อืม
ก็เป็นไปได้อีก
ครับ
แต่เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเยอะแน่เปลี่ยนเยอะแน่
ครับ
แต่การมาเยือนเซบีย่าก็
ไม่ใช่เวลานี้ที่เซบีย่าจะต้องมารับมือ Mancity
จะ เออ คือก็ถ้าถ้าให้เลือกทีมชนะก็ต้องเป็น Mancity
อ่าเห็นด้วยไม่ไม่ไม่รู้จะไปเชียร์เซบีย่ายังไงนะตอนนี้
อืม แต่ว่า เออแต่ว่าจะไปแบบถ้าเกิดจะจะซื้อฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยซื้อแบบในช่วงเวลาที่มันแบบหลังพิงฝา
อืม
มันอาจจะมีพลังพิเศษอะไรก็ได้ที่โอ้โหช่วยกันแบบ
ใช่ไหม แต่ทีนี้เราไม่รู้บรรยากาศในห้องแต่งตัวไงว่ามันเอ๊ะนักเตะมีความ เอ่อเล่น
ยังคง
เพื่อโรเบเตกีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังคงเชื่อมั่นในตัวโค้ชคนนี้อยู่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอืมก็น่าสนใจน่าสนใจ
อ่าใช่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  ใช่ครับผม
อ่ะโอเคครับค่ำคืนนี้ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ไปก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ถ้าชื่นชอบคอมเมนต์เข้ามาบอกครับว่าเอ้ย
ได้เลยครับ
พี่ชอบครับพรีวิวก่อนเกมแบบนี้อยากให้มี
อ่า
บอกเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะได้
ข้อมูลส่วนไหนที่ผมหาผิดยังไงขออภัยนะตรงนี้ด้วยส่งมาคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรแก้ไขได้เต็มที่
<laughs> ได้เลยแจ้งได้เลยไม่มีปัญหาสบายๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่าเจอกันครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ